เบิ่งผู้เดียวผู้เดียว
บุ๋มอย่าเพิ่งเด้บุ๋มชอบอะไรเนี่ยใครเขาด่ามึงเนี่ย โอ้
อัดวิดีโอแล้วเหรอ
คือถ้วยต้มควงเส้นหลังมา
เมื่อยแม่เมื่อย
มันเมื่อย
แล้วพ่อหยอกมันพ่อหยอกมันมึงมึงจะถ่ายรูปไว้
บุ๋ม
อุ้ยดูสิ
มันนำเขาแม่
เหนื่อยเหรอไป
บุ๋มผลักกันไปหาพ่อเดี๋ยวเออ มึงก็อย่าไปหยอกสองด้านดิเออเหมือนคนโรคจิตเลยว่ะ
เฮ้ยโยเขาบอกอย่างนี้มันแต่โรคจิตโรคจิตยังเนาะ
ก็อีรีบเลยบอกบุ๋มอ่ะ
บอกมันดีๆก็ได้
เขาจะถ่ายรูปไว้
โรคจิตโรคจิตอะไร
พ่อหยอกมันผู้เดียวเออเบิ่งเบิ่ง
มึงเว้าให้น้องมึงก็เว้าคักเว้าในในยัง
ไป
อ่ะมา
ก็ได้มันยากเว้า
เอา
เออ
ยังก็เว้าไป
เออดูก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกล้งมัน
ลมนั่งเฉยลมไม่นั่งหยอกพ่อมึงหยอกคนเดียว
มันเบื่อแล้ว
มันรำคาญ
โอ้มันกินน้
เหนื่อยมัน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 เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อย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 
ำโอ้มันหิวน้
มันไม่ได้หิวน้ำหรอกมันกินแล้ว
บอกก็เลยกับมันเศร้าเมื่อยแล้วมันก็เมื่อยเป็นเนาะ
เออตั้งหน่อยนะเหนื่อยเอ้ยกันบอกกันกันอี อีอี
มีการกัดเขาอีกต่างหาก
เอาเอา โอ้ เหนื่อยเลย
ำเอ้า
เดี๋ยวมันโอ้เขาเนี่ย
เอาขึ้นไปหาเขาโอ้ น่ะมนไปหาเขาอีกต่างหาก มันมันมันเขียวมันกำลังขึ้น ก็คือเด็กน้อยกันแม่เนาะ
เออ ไอ้ปุ๋ยไอ้ขนปุ๋ยไอ้ขนปุ๋ยไอ้ขนปุ๋ยแล้วก็ไอ้ขนปุ๋ยเบิ้งไอ้ขนปุ๋ยแล้วก็ไอ้ขนปุ๋ยไอ้ขนปุ๋ยแล้วก็ไอ้ขนปุ๋ยไอ้แขนนี่แล้วก็ ไอ้ขนปุ๋ยแล้วก็ไอ้ขนปุ๋ย
โอ้โห มันไม่ได้เปิดแฟลช
ไอ้ขนปุ๋ยก็จืดจืดจืดดืดดืดดืด
เขาบอกมันหมุนแหงคนเว้ย
โบมาพี่มา